ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับสวัสดีพี่น้องครับทุกผู้ทุกคนครับ ครับมื้อนี้มาอัปเดตของงัวหนุ่มรถเข็นครับ เอ่ออยู่ทางหน้านี่จะเห็นเป็นบางๆตาแหน่จักหน่อยครับ ตกมาปีนี้ก็ขายออกเบิดแล้วครับ งัวก็ราคาถูก แม่ค้าก็กดครับก็ ขายออก เงินก็จำเป็นต้องใช้ ลงทุนไปหลายๆเพื่อหวังผลกำไรก็ขาดทุนไปเบิดครับพี่น้อง นี่ครับ ก็สาหัสเติบหนึงอยู่ครับ ปีว่างหันนี่ ใครแน่ปีนี้ อ่าลูกงัวก็ออกมาอยู่แม่หนึงครับ เป็นลูกฮุตตันอ่าได้ตัวแม่ครับครับอยู่ไกลๆได้ตัวแม่ ครับ มื้อนี้ก็เลยมาอัปเดตคอกงัวหนุ่มรถเข็นซื่อๆครับพี่น้องเอามาให้พี่น้องได้เบิ่ง ที่เห็นบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปก็พอดีผมก็ ยากหลายๆอย่างแล้วก็ค่าตะเลาะอยู่ครับช่วงนี้ ช่วงปีปลายปีบางหันนี่แหละ ข้าตาไปหาเลาะหาเหรียญแก้เครียดแก้เซ็งครับเพราะว่า เฮ็ดหยังหลายๆอย่างก็ขาดทุนไป อ่าเลี้ยงงัวอยู่นี่ประมาณเจ็ดแปดตัวครับเจ็ดตัว อยู่สามโคม ทั้งเบิดก็มีอยู่สามโคมแต่ว่าเจ็ดตัวเพราะว่าอีกแม่หนึ่งก็แม่แดงอันลูกลูกมีสองตัวครับ ครับซุ่มเก็บไว้ซุ่มเขามาใหม่ๆตะกี้ก็ ขายออกเบิดเลยครับแล้วก็ อ่ามีงัวหน้าโคมหนึ่ง ก็เอาให้พ่อใหญ่เลี้ยงนะครับเอาไปเพิ่นเลี้ยงแล้ว ก็มีคลิปลงอยู่ประมาณสองสามมื้อบางหันผมก็คลิปลงเบิ่งอยู่ ลงให้พี่น้องที่ติดตามได้เบิ่งอยู่ มา มามื้อนี้ก็เลยมาถ่ายอัปเดตของเจ้าของครับ ขายออกเบิดแล้วครับงัวยี่สิบประมาณสิบแปดสิบเก้าตัว เหลือซ้ำนี่แหล้วครับ แนวทางการเลี้ยงซุมื้อนี้ก็ มันจะ บ่ บ่ดีปานใดครับบ่ดีปานใด ถึงจะ เอ่อมีหญ้า มีอาหารมีเงินทุนหลายๆ ก็ขาดทุนครับ ถ้าผู้ใดคิดว่าอยากจะเลี้ยงงัว ช่วงนี้ในปีต้นปีนี้ หรือว่า หรือว่าอยากจะศึกษาเบิ่งก็ศึกขอให้ศึกษาเบิ่งก่อนครับ เพราะว่าผมก็ว่าผมเบิ่งคักแล้วเฮ็ดเบิ่งคักทดลองเบิ่งคักแล้ว ตกมาปีนี้ขาดทุนครับ คิดว่าเจ้าของเบิ่งคักแล้วเฮ็ดคักแล้ว อ่าศึกษาลองทดลองมาหลายๆอย่างแล้วแล้ว เอามาลองเบิ่งใหม่ ก็ขาดทุนครับ เอ่อขาดทุนญ้อนราคางัวตกต่ำนี่แหละครับเขาก็ อยู่ว่าจั่งใดล่ะเศรษฐกิจของ ประเทศประมาณนี้แหละครับเพราะว่างัวก็ส่งออกบ่ได้ มีมาข้าวๆราคางัวก็ลดลงตลาดปกติ อ่า โคมที่ผมซื้อมาโคมละสามหมื่นสามหมื่นนี่ซุมื้อนี้ก็ตกมาประมาณสองหมื่นสองหมื่นห้าบ่เกินนี้ครับ มันก็แพง แพงตอนซื้อครับแพงตอนซื้อ ซุมนายฮ้อยมาให้ก็สองหมื่นสองหมื่นห้าประมาณนี้ครับก็เลย บางโคมก็จำใจต้องขายขาดทุน บางโคมก็เก็บไปก่อนจั่งซี้ครับ เบิ่งครับ คอกงัวก็เสียดายอยู่ครับเสียดายอยู่แต่ว่าก็ว่าสิเอาออกให้เบิดแล้วครับจะเลี้ยงเป็นแนวใหม่ หันมาเลี้ยงไก่ครับเอาเฮ็ดนำไก่เต็มโตครับเพราะว่าผมขายไก่ซื้อหัวอาหารให้งัวปีกายเนี่ยเบิดหลายหมื่นอยู่ครับ ก็เลยจะเฮ็ดนำไก่เต็มโต แต่ก็ ทุนก็เบิดนำงัวหลายล่ะครับ จักสิได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ด บ่มาอย่างนี้ก็ได้ครับก็ ก็มาถ่ายคลิประบายให้พี่น้องฟังซื่อๆครับ คำว่าขาดทุนนี่ มีตลอดระยะเวลาห้าปีเลี้ยงงัวมานี่ขาดทุน ทุกปีครับ ขาดบ่ขาดทุนแต่โคมทางหน้านะครับโคมขาวๆนี่ นี่ครับโคมขาวๆนี่ นี่ครับโคมขาวๆนี่ โคมนี่แหละครับบ่ขาดทุน กับโคมแดงโคมแดงนี่บ่ได้ขายซื่อๆครับเลยบ่ทันได้ขาดถ้าขายก็สิขาดคือกันล่ะผมว่าโคมขาวนี่บ่ขาดทุนแน่นอนครับโคมขาวนี่ นี่ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ ซุมนี้ก็สิ ม้างออกครับม้างคอกงัวออกเฮ็ดเป็นหม้องปล่อยไก่ ลางเที่ยก็ จะบ่ได้เฮ็ดครับก็ เบิ่งก่อน แล้วแต่โอกาสแล้วแต่เงินในกระเป๋าครับเพราะว่าช่วงนี้ก็บ่มีเงินจักบาทเลยครับ ขายงัวออกเบิดก็ใช้ไปเบิด เบิ่งครับ เบิดหลายจนบ่มีอั่นเงินเติมน้ำมันสูบน้ำให้ให้หญ้าพู้นล่ะครับ ค่อยเลี้ยงค่อย ทยอยเอาออกครับช่วงนี้ เอ่อพี่น้องท่านไหนที่ติดตามก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับก็พยายามถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆครับ ผมก็ ไปยากมายากอาจจะว่าไปยากมายากบ่ซุมื้อนี้ก็ พอไปเองได้แต่ว่าลงรถเองบ่ได้ครับ รถผมครับผมก็นั่งเทิงรถผมนี่แหละ นี่ครับ รถคันนี้ผมเฮ็ดเอาเองครับคันนี้ ครับรถผม ด้านข้าง เฮ็ดเอาเองขี่เอาเองครับสตาร์ทมือบิดไปเลยบัดนี้ครับ เอาไว้แต่ไปถ่ายงัวไปถ่ายงัวให้ยายเวทก็ขับไปเอาเองครับแต่ว่าบ่ได้ไปหาเลาะนำ เอ่อคอกงัว อยู่แถวบ้านพี่น้องแถวบ้านครับเพราะว่า บ่ค่อยกล้าไปปานใดเพราะย้าน งัวซนงัวหยังไปจั่งซั้นครับพี่น้องก็เลยบ่ได้ไป ถ้ามีผู้อื่นไปถ่ายให้จั่งซี้ก็ก็ไปอยู่ครับ แต่คันสิผมไปเบิ่ง นำคอกนำหยังจั่งซี้มันไปยากลงยากแล้วก็ อิหยังหลายหลายอย่างครับก็เลยบ่อยากไปครับ ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ผมในเด้อครับ ช่วงนี้ก็บ่มีหยังลง งัวงามๆก็หายากครับถือก็จริงแต่ว่ามันหายากครับ ไอเวียดก็บ่ค่อยได้มาปานใดครับช่วงนี้ เพิ่นได้เข้ามาก็เป็นควายก็ผมบ่ค่อยได้ไปถ่ายควายก็ บ่มีผู้ใดเบิ่งก็เลยบ่ได้ไปถ่ายให้เพิ่นครับ นี่ครับตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงห้าโมงแลงครับ บรรยากาศ ก็ เป็นเอื้องตึงจั่งใดล่ะครับบรรยากาศก็ได้ลมบ่มี นี่ครับ ขายสู่โคม ผู้ใดสนใจอยากได้ไปเลี้ยงก็จังติดต่อเข้ามาเอาเด้อครับพี่น้อง เบอร์โทรผมก็ศูนย์เก้าสองแปดศูนย์สองสามเก้าศูนย์สี่ครับหนุ่มรถเข็นครับซื้อหรือซื้อเจมครับ อ่าหรือเฟซ ส่วนตัวผมกับเฟซช่างเจมครับครับ ทักเข้ามาได้ครับ มีอยู่สามโคมครับขายทุกโคมครับราคาตรงกันกับขายทุกโคมครับ ผู้ใดอยู่ไกลก็เขามาแวะมาเบิงมาส้มเบิงเอาเด้อครับพี่น้อง ขายทุกโคม เป็นแม่ลูกผู้ โคมหนึ่งแม่ลูกแม่สองโคม แม่ลูกแม่นี่จะเป็นเป็นเอี้ยตัวหนึ่งเป็นน้องตัวหนึ่งครับ มาเบิ่งเอาครับพี่น้อง อยากได้ไปเลี้ยงก็เขามาเบิ่งเอาครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นนำครับเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม